สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอออนค่ะ วันนี้หนูจะมาล้างจมูกเองค่ะ
ค่ะ
มีกระมัง มีผ้าเช็ดตัว มีใจลิง มีน้ำเกลือ
โอเค ทำยังไงคะ อ่า จะได้ไม่เปื้อนใช่ไหมคะ โอเค
ดูดขึ้นมาก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้นมาล้างจมูก หมดแล้ว
หมดแล้วผ้าเช็ดเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ล้างจมูกแล้ว
ดู บาย กดติดตามน้องไอออนด้วยนะคะบายค่ะ